เอาสะดุ้งลงค่ะค่ะ เอาสะดุ้งลงละค่ะ นี่ค่ะ เบิ่งยกครั้งแรกมันจะมีปลาบ่ค่ะ เบิ่งค่ะ ติดตามน้ำกันค่ะ ค่ะ เพิ่นยกอยู่ทางนั้นค่ะ ตาแรกนี่ตาปลาซิวตัวเดียว เป็นไงเนาะคือบ่นั่น สู้ๆค่ะหัวก็ยกให้แรกได้ปลาซิวน้อยตัวหนึงเลยบ่เอาค่ะปล่อยมันไป ถ้าเอาตัวใหญ่ค่ะ มันจะได้อีกบ่ค่ะ
อืมหมานหมานหมาน
เอาก้อนเอาก้อนมันปลากระเดิดน้อยเอาไว้ก้อนค่ะ
หมาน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 
โอ้ยเอาไว้ก้อนตัวน้อยก็เอาไว้ก้อนแห้งมันก้อน
ตัวเอ็นนี่
แห้งมันก้อนค่ะตัวน้อยน้อย ว้ายสั่นถกน้ำถือไปถือไปซิวตัวเดียว ยังบ่หมานค่ะมือน่ะยังบ่หมานรุ่นกันต่อไปค่ะ ว่าจะ มาเป็นแต่ได้กินแรงบ่บัดนี้พี่น้อง คือเป็นจังซี่เนาะ เป็นแต่ได้กินแรงบ่ค่ะ ยอกสองเทื่อสามเทื่อละก็ยังบ่มีปลามีปลาซิวน้อยตัวเดียวค่ะ เดี๋ยวรุ่นอีกต่อไปค่ะว่าจะได้บ่ค่ะ
ไปยาย ไปยาย
ไปใหญ่ๆไปไหนหมด โอ้ทางนั้นเพิ่นได้ค่ะทางนั้นเพิ่นได้
ยา โอ้ได้ละยาได้ละผมโอ้โห
พุ่น
โอ้ มาแล้วนะมันลงนะครับ
เออปลาไม่ได้
เอาเอาละเอา เอาหนึ่งสอง มีสั่งบ่
ไม่
ไม่บอกเออสองตัว
มาถึงตาปลาซิวน้อยแท้มัน
ตุ๊ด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 ดูหน่อย
มาเบิ่งทางนี้ย้ายตึกค่ะ
เออ
โอ้เรามันเราถือดีอยู่ค่ะ
คือเป็นเทื่อโดนได้เทื่อหนึ่ง
ทางนี้
ย่ายนาไฟแล้วก็สิได้ก็
ปลาค่ะ
มีปลา
โตงามงามเนาะ
จะมาขายเอาเถอะ ปลา จ้ะ
ทางนั้นตี
เออปลา
โอ้เสยเบิ้งของเพิ่นได้ค่ะป้าจะเต็ม จะเต็มนี่แล้วต้นน่ะ
อืมมาแต่เช้า
บ่
อืม
นี่เพิ่งมายก
ได้แต่เช้าเออ ได้แต่เช้า
ตอน ถือตอนเช้าเนาะค่ะ
อืม
นี่มาตอนบ่าย
เอออันย่ายเห็นแล้วก็ได้อยู่เดี๋ยวนี้หัน
บ่
ย่างไปหันไปหาเราหัน
ค่ะ
ในเวลายังย่อไทยเอาได้อยู่หันไป เออ นี่เดือก็เป็นโพโพไปแล้ว ยังบ่ใส่ เอ๊ะก็ได้หลาย
มันมาเป็นบาทเนาะ
เออมาเป็นมือ เมื่อวานนี้น้ำใด
เมื่อวานนี่ปลาลงเนาะ
เออ ขาลงใส่ก็ได้ ขาติดขารถจะเล่นรถทำเงินรถที่มาหับ วันนี้ได้หลายปลาอันนี้ได้เป็นตาสิ
บ่
นี่มันมาหาเพียได้ปลาแบบนี้ งามไปนะ
อืมค่ะอันนั้นเต็มตาแล้วค่ะ
ว่านนี้ตานี่กับผม
อืม
งาม ไม่ได้
น้ำไหลแห้งค่ะ
เออน้ำมันไหลแค่น้ำ ไฟมันเบิดล้น
อ๋อ
มันก็เลยล้นมาหาเฮา ย่ามปลาเต้นโคกโคกแม่ตอนฟ้อน ไม่ใช่มัน
มื้อวานนี่ ปลาถือหันบ่ได้มา
เออเมื่อวานนี้ปลาถึง ยายมันฝ่ายแล้วมาตัวแล้วของผมเมื่อเรามาเมื่อเสาร์แล้วก็เมื่อเลย
อืม
ได้อีกตัวหัน ให้ลูกห้องให้ลูกโรงเรียนเห็นตกกว้าง
ได้แล้วทั้งนั้นได้แล้วค่ะ ทั้งนี้ น้ำค่ะน้ำไหลแห้ง ย้ำมาเช้าค่ะตอนถือไหล ตอนบ่ายล่ะยังบ่ถือ หลาน
ถ้าเบิ่งแต่เรื่องอื่นบัดนี้ยอกขึ้นสิเต้นอยู่โคบโคบอยู่
ยายเรามันอยู่ค่ะ
ปานมาแต่ มาแต่มื้อเช้านี่ บ่ได้เมื่อบ่มีรถ
อืมผู้ใดมาหับ
จักหน่อยรถก็มา
นี่ค่ะปลาย้ายแล้ว ได้หลายอยู่
ยกบ่ยกขึ้นมาเห็นดอกมันอันนั้นมันมันมันอยู่ในน้ำ
อืม
มันยกขึ้น
นี่ค่ะ ได้หลายอยู่ค่ะ อ้าวคุณค่ะ
แต่ปลากระเดือกได้ มายังบ่
ยกว่าทันปลาติ
อืม ลูกคือหลานน่ะ
หลาน
บ่มีปลาอะไรเนี่ยมันแล่อยู่ทางรถ ว่านเขาก็จะเบิ่งเขาว่าน เลยอยู่คนนี้กันนาไป
บอก
เข็มเข็มที่สาม เข็มที่สาม
โอ้พี่น้องกันนะ พี่น้องค่ะ
อืม
ปลาย้าย
มันเป็นคลิปนี่ละ
หมานอยู่ค่ะ
ลงอันใดให้เบิ่งเลยเด้อ
หมานอยู่ค่ะ จ้า
ติดตามน้ำยูทูบยูทูบนี่ละซุมื้อนี่
บ่
<laughs> ปากหาเบิ่งเจ้าของคือตัว
<laughs> นี่ค่ะ
อ่า
ย้ายกำลังยกค่ะ
มาหันโอ้ยบางมือสวยนี่แต่มือเจ้าพันได้มานะมันได้หลายป่านะได้เป็นพวกเป็นพวก
บ่ อืมมันมันถือตอนเช้าค่ะพี่น้อง
เนี่ยตอนเช้ากาแฟถึงเที่ยงนี่นะ
อีสานหาแนวกินแหน่มาตอนบ่ายมันก็เลยบ่ได้ค่ะได้หน่อยๆก็เลยบ่เอาซ้ำ
อืม อืม นี่หน่อยก็บ่เอาจำตัว
นี่ปลา นี่ งามค่ะนี่ตัวโตงามงาม รุ่นน้ำย้ายค่ะมันนะ
พร้อมเพิ่นสิมาหับละ
โอ้เต้นออกแล้วทั้งนั้น <laughs> เต้นออกสะดุ้งโหตัวใหญ่บัดนะ
หนังบ่เห็นบ่เห็นบ่
ปลาหยัง โอ้เสียดายมึงนึงนี่เนาะ
เวลาเรือมันเต้นเฮาบ่เห็นเด้
ตัวน้อยบ่เอาค่ะ
อืม
เนี่ยค่ะขึ้นมาแล้วค่ะ
อืม
โอ้ปลาพี่น้องนี่ตัวโตงามๆค่ะ
เห็นบ่ อืม
ตัวใหญ่อยู่ค่ะ
ปลาเจะตัวงาม อืม เมื่อวานนี้ตานี่เต็ม
อืม
ถุงอีกเต็ม
เมื่อนาสิมาลุ่นตอนเช้าเลยค่ะ
เมื่อนาเข้ามาลุ่นตอนเช้า
ตอนเช้ามันจะได้หลายค่ะคลิปนี้ก็ลาพี่น้องไว้เท่านี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้งสองอีสานหาแนวกินนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ